สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี มาในนามโครงการสานฝันปันสุขพี่สู่น้อง ชื่อกลุ่มของพวกเราคือพลังเด็กค่ะ
และวันนี้นะคะเรามาทาสีกันที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนองตำแยค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเราสองคนเป็นตัวแทนจากกลุ่มพลังเด็กค่ะ ไม่ทราบว่าอาจ ชื่ออะไรคะ
อาจารย์ชื่ออ่าวิภานันท์ศิลวังนะคะ เป็นครูผู้ช่วยดูแลเด็กสถานศูนย์ศึกษาบ้านตำแยค่ะ
ค่ะ ที่เรามาทำกิจกรรมในวันนี้อาจารย์มีความคิดเห็นหรือว่ามีความรู้สึกอย่างไรบ้างคะ
อันดับแรกนะคะต้องขอบคุณโครงการดีๆนะคะของมหาวิทยาลัยราชภัฏนะคะในกลุ่มของจิตอาสาใช่ไหมคะค่ะที่ได้มาทำกิจกรรมดีๆให้กับโครงการศูนย์ที่นี่นะคะก็คือว่า
ใช่
อ่า เป็นการพัฒนาอีกอันนึงนะคะที่ทำให้เด็กๆได้มี อ่าวิวัฒนาการในการเรียนรู้เพิ่มมากขึ้นค่ะ
ค่ะก็ กิจกรรมในครั้งนี้เป็นประโยชน์ต่อตัวนักเรียนมากน้อยแค่ไหนคะ
คิดว่าเป็นประโยชน์กับนักเรียนมากนะคะสำหรับกิจกรรมดีๆที่มีให้นะคะไม่ว่าจะเป็น อะไรนะมีมีวันนี้มีทำอะไรบ้างนะคะ
ตัวหนอน
อ่ามีตัวหนอน เอ บี ซี นะคะอันนี้นักเรียนก็คือในวัยที่กำลังพัฒนาก็จะมีการเรียนรู้ ในกิจกรรมที่น้องๆทำให้ค่ะกับศูนย์นี้นะคะ
ค่ะ ก็ขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะคะที่เป็นเกียรติมาให้สัมภาษณ์เรา
ค่ะขอบคุณค่ะ
Watch me. I don't know much about love, but I keep on checking my phone to see when you're home or when you want me to pull up. But one and the same, you got me caught in the daze. I love it when you say my name real slow. All my love is yours. I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it. Instead, I got you skinny dipping deep inside my head. I'm swimming in everything you said. I'm thinking about.